วันนี้เอเจเล่ก็จะพามาวิ่งที่เรียกว่าทุ่งศรีเมืองอุบลราชธานี ณ จุดนี้ก็จะมีจุดที่สวยงาม น่าจะเป็นประเพณีแห่เทียนที่ได้ก่อขึ้นเป็นสีทอง เป็นจุดดึงดูด ณ ทุ่งศรีเมือง เป็นสวนสาธารณะที่เรียกว่ายามเช้าชาวบ้านประชาชนก็จะมาวิ่งกันที่แห่งนี้เยอะเลยครับนะฮะ Welcome to Thailand, amazing for land of the gold. This one golden land we show for Thailand culture in the Ubon Ratchathani province. In the Thailand have the Buddhist area from Buddha many years ago, and now we take to culture the gold. Very nice. Here Ubon Ratchathani province. Ubon meaning is a lotus flower. So lotus is the flower take pray to Buddhist, and the Buddhist from past time 2566 now, and then we pray together and have a trip for Thailand with the AJLA เอเจเล่เขจักรยานเที่ยวไทยวันนี้ก็พาช็อตคลิปสั้นๆ มาให้เราได้กราบสักการะบูชาสุขกายสบายใจอายุมั่นขวัญยืน มั่งมีสีสุขเฮงๆรวยๆไปด้วยกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุ Have a nice day everyone. Bye bye.